สาวลาล่าออกมาเปิดเผยนะคะ เตรียมความพร้อมก่อนจะมีสามีให้มันชมพู วันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามสำหรับอีกหนึ่งสาวนะคะที่หลายท่านต้องรู้จักกันดีค่ะ เธอเป็นสาวอารมณ์ดีล่าสุดตัดสินใจทำ mini repair น้องสาว เพราะว่ามีปัญหาในด้านของปัสสาวะตอนที่เครื่องเข้าไปข้างในเราก็รู้สึกแปลกๆนะ มันก็เขินนะ ก็ขอบคุณคุณหมอที่ทำให้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ เพื่อนที่ดูในไลฟ์ก็แซวว่านี่เตรียมความพร้อมน้องสาวจะมีสามีแล้วหรือ จะมีสามีหรือไม่ก็ทำได้ค่ะ และลาล่าเองก็แบบคือหน้าตาเราเองก็ยังดูแลให้สวยงามได้เลย เราก็อยากให้น้องสาวเราสวยงามอ่องต่องเป็นสีชมพูเหมือนกับหน้าเราด้วย สวยกันไปทั้งตัวเลย ผลของการทำรีแพร์นอกจากจะทำให้กระชับแล้ว ก็แก้ไขปัสสาวะเล็ก ยังทำให้น้องสาวเป็นสีชมพูด้วย คุ้มค่ามากๆเทีเดียวเลยค่ะ